กราดเกรี้ยวเหมือนพายุ ถ้ากรานาโช่สู่สิงห์บลูคมทุกจังหวะล่าทุกประตู เมื่อข่าวลือเริ่มปะทุและชื่อของอเลฮานโดร การ์นาโช่ปรากฏเคียงข้างโลโก้สิงห์น้ำเงิน โลกของฟุตบอลก็ร้อนฉ่าราวกับโดนเปลวเพลิงเผา เพราะถ้าการย้ายทีมนี้เกิดขึ้นจริงเชลซีอาจจะไม่ได้ปีกที่มาแค่พุ่ง แต่จะพุ่งทุกแผงแนวรับจนสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยต้องเปลี่ยนทางลม กรานาโชไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว เขาคือจิตวิญญาณของการพุ่งไปข้างหน้า ที่พร้อมจะเติมเชื้อไฟให้แผนของเอนโซ มาเรสกากลายเป็นเพลิงกลยุทธ์ที่ยากจะดับ สไตล์การเล่นเด็กหนุ่มผู้กล้าวร้าวแต่กล้าลุย อเลฮานโดร การ์นาโชไม่ใช่แค่เด็กสายเลื้อยธรรมดา แต่คือปีกที่กล้าล่ากล้าแทงกล้ายิงในพื้นที่ที่หลายคนไม่กล้าคิด เขาคือนักเตะที่เปิดสวิตช์เกมรุกได้ในเสี้ยววินาที พาบอลจากริมเส้นเข้าไปป่วนเขตโทษด้วยสปีดที่ฉีกคู่แข่งออกเป็น2ฝั่งราวกับพายุฤดูร้อน การจบสกอร์ก็ไม่เบาเลยประตูอย่างลูก overhead kick ที่เขาเคยยิงใส่เอเวอร์ตันก็ยังตราตรึงแฟนบอลทั่วโลกแบบไม่รู้ลืม เขาไม่ได้เล่นเพื่อ entertain เพียงอย่างเดียว แต่เขาเล่นเพื่อที่เจาะทำลายแนวรับของฝ่ายตรงข้าม และเอาให้ราบพังจนฝุ่นตลบ ส่วนการเข้าแผนของเอนโซ มาเรสกาก็คือการเติมเชื้อเพลิงให้ระบบเกมรุกเป็นระเบิดเวลา ภายใต้การทำงานของเอนโซ มาเรสกาที่ยึดมั่นในการครองบอลเน้นการขึ้นเกมจากแดนหลัง และใช้ปีกที่เข้าใจในเกมในเชิงลึก การ์นาโชก็คือจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกแบบไม่มีเงื่อนไข ปีกสปีดของการ์นาโชช่องว่างที่คู่แข่งไม่ทันตั้งตัว มาเรสกามักใช้ปีกยืนกว้างก่อนฉีกเข้าใน เช่นที่เขาเคยทำกับเจมี่วาร์ดี้และมาเลสสมัยเป็นโค้ช U23 ของแมนซิตี้ การ์นาโชเนี่ยที่พร้อมทะลุช่องและกลายเป็นภัยเงียบในจังหวะ transition เมื่อคู่แข่งยังเก็บลายไม่เสร็จเนี่ยแต่เขานั้นก็สามารถหายเข้าไปในเขตโทษได้แล้วเหมือนกัน การ์นาโชเล่นด้านซ้ายได้สุดทางและสลับข้างก็ซัดไม่ยั้ง จุดเด่นของปีกอาร์เจนสไตล์รายนี้ก็คือการเล่นได้2ฝั่ง หากเชลซีใช้ระบบ 4-3-3 หรือ 3-4-2-1 เขาก็คือผู้เล่นที่สามารถหมุนเวียนตำแหน่งกับชาบีซีมอนหรือโคพาเมอร์ได้อย่างกลมกลืนได้ และเมื่อเล่นกับเท้าขวาในฝั่งซ้ายเนี่ยการตัดเข้าในแล้วยิงโค้ง ก็คืออาวุธเด็ดที่เหมาะกับแผนของมาเรสกาอย่างถึงที่สุดเหมือนกัน ส่วนการกดดันเกมรับเติมพลัง pressing ตั้งแต่แดนหน้า มาเรสกาต้องการผู้เล่นที่ช่วยไล่บอลไม่ใช่แค่รอโอกาสในแดนหน้า การ์นาโชเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ล่าบอลแบบมีเป้าหมาย วิ่งไล่ตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามตั้งบอลช่วยบีบเกมเร็วและยัดคู่แข่งให้ผิดพลาดในจังหวะแรก ซึ่งเมื่อมีไกเซโดและเอนโซคอยซ้อนด้านหลังเนี่ยการ press แบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นการดักแปลงไฟฟ้าในแดนบน จ่ายพลาดก็คือโดนเชลซีกัดทันที ส่วนความกล้าความแกร่งและความกระหายสิ่งที่เชลซีนั้นต้องการ การ์นาโชไม่ใช่แค่ดาวรุ่งที่พอมีแวว เขาคือคนที่พร้อมเปลี่ยนเกม แม้จะลงในฐานะตัวสำรอง ทัศนคติในการเล่นของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความกระหาย และการที่เคยเป็นเด็กปั้นของแมนยูไนเต็ดยิ่งทำให้ทุกแมตช์กับสโมสรใหญ่เนี่ยกลายเป็นภารกิจพิสูจน์ตัวเองได้ ในทีมเชลซีที่มีความสดมีโค้ชใหม่และมีโครงสร้างการเล่นที่กำลังตกผลึก การได้การ์นาโชเนี่ยอาจจะทำให้ทีมนั้นมีความกล้าแบบที่พาไปถึงถ้วยได้จริงก็ได้ ความกล้าในการลากลุย ความกล้าที่จะลองยิงจากระยะไกล และความกล้าในเกมใหญ่ๆ สิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้แฟนบอลนั้นอยากเห็นในวันที่ต้องชิงแต้มกับทีมระดับท็อปได้ หากเชลซีคว้าการ์นาโชได้จริงนะ มันจะไม่ใช่แค่ปีก แต่คือการได้เปลวเพลิงที่พร้อมเผาแนวรับฝ่ายตรงข้าม เขาจะไม่ใช่แค่ดาวรุ่งในทีมใหม่ แต่จะกลายเป็นเสียงคำรามอีกด้านของลอนดอน เพราะถ้าเขาสวมเสื้อเบอร์ 17 หรือ 49 ให้เชลซี วันนั้นแฟนบอลทั้งอังกฤษจะรู้ได้เลยว่าการปล่อยการ์นาโชให้กับเชลซีเนี่ยคือความผิดพลาดที่คู่แข่งนั้นต้องชดใช้ด้วยเลือดเนื้อในทุกแมตช์ใหญ่ ก้าวเกียรติเหมือนพายุ การ์นาโชสู่เชลซี คมทุกจังหวะล่าทุกประตู และถ้าฟ้าผ่าครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริงนะ เชลซีจะไม่มีวันเงียบอีกต่อไป ถ้าได้การ์นาโช